กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
กินข้าวน้ำกันครับ เป็นไงจอยเด้อตำมะฮุง
เบิดสุขุสุคน
มาทำไฟขาว
ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย
หนึ่งปลา
ไป
สบายดี
ย่าง
หายไปออกมาอีก
ป่าลุงสบายดีป่าลุง
อืม
มาพี่มาพี่มาหนึ่ง
สวัสดีป่าลุง
แป้งกล่องพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเฮ้ยอย่ามาเรียนเอากัน
<laughs> สนี่เป็นคนแปลงเองเป็นอะไร
ปลาคือสิแม่นเอามาแต่บ้านบ่าวตายเนาะเบิ่งปลา
กิน พี่น้อง กินข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยข้าวใหม่หอมหอม กินแทนกินเผื่อพี่น้องละลายในเด้อข้าวใหม่
หอมขาวๆพี่น้อง
แม่น้ำหอมขาวๆกินเผื่อละลาย
หอมหอมบ่
กินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อ
มีบางคารามเนี่ยเนาะ
นิ่มๆนุ่มๆไปนะโอ้ยยำก๊อบก๊อบก๊อบ
เอ้ยบ่าวอ่านพี่น้องเอ้ยแบบก็ได้ อืม
นี่ร้อยปลาตามให้เราจัง
อืมเดี๋ยวไป
จังบ่เพชร ปลาสับผิดสองหมา
โอ้ สองขนาดได้หน่อยเพชรแล้ว
อืมน้องเอาไม่กัดอย่างเหมือน ถึงขิดน้ำมันบ่เผ็ด
จอมส้นบ่อยู่พี่น้อง
แม่
เพิ่นเมื่อบ้านย่าเพิ่น
นี่กินอะไรจะเขา
ให้เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิจ้องแล้วแทน
แล้วจกเอาไหนก็ได้
เพิ่นบัดมากกินตำบักหุ่งแล้วก็แกงหน่อไม้
บ้านยาเป็นน้ำไม่ไหลเนาะ
เพิ่นมากินแกงหน่อไม้อะไร
อืม
เนาะ
อ๋อเขามาจากปากเค้กกับมาเนาะ เราก็เมื่อ
โอ้ หาหน่อไม้หากามานั่นโอ้โหเสียวมาก
อืม
อืม
หาหน่อไม้คนเดียว
มันหมักเนาะ
หาเฮ็ดหาหน่อไม้
อ๋อ
อืม
ตอนที่น้องหัวแจกก็ทำจะเอาขนมเนาะ
ไว้จะคลองหมดประมาณพี่
แล้วก็
ยังพอ
ขนมใส่บาตรนะ
อืมเริ่มเข้ามาแต่บาท
อืม
เขาก็ได้หายอันเนยแกมบุมสามก้อน จะกินแล้ว เอามาแต่สบาน อันเนยแห่งไปคอหน้ามันบอซ้อนอีกดีเดเวอร์ลง
นี่เอาเขา
อืม
แล้วก็จัดนะอ้าว
จิกกี้ได้ปิ้งจักสุกบ่สุก
สุก
ลูกคนนี้
ปลามันแห้ง
ปิ้งปลาแห้งพี่น้อง กับตำมักทุงกับตำมัก
นี่กับตำบักหุ่ง
แม่
ทุงคิดว่ากำลังจะว่าตำมักถั่ว
กินแต่มะเขือดุไป
มื้อเปลี่ยนเมนูตำบักหุ่ง
แม่
กินตอนเที่ยงแซ่บ กินผักบุ้งละลายเด้อ แม่ปุ้ง
เขาตามมาดี
จ้าจังสีบานมะ
แม่น
หายังไง
<laughs>
อืมเดี๋ยวเรา
เนี่ย
เอาจะเถอะเนาะ
เดี๋ยวเรา
อืม เอาไปละแล้วปรับใหม่
บ่ได้อยากก่อนปรับใหม่บ่
อ่าต้องกินนำกัน
สักผ้าก็ยังบ่ได้เละอยู่เบิดมือ
ปรับไม้ปรับไม้อันตามไม้อีกหกหนึ่ง
ตามมา ตามมาแคนคอแล้วสิ
กินตำกล้วยพอให้อารมณ์
อืมประหยัดกินอะไรอ่ะ
ปากก็ ยังแสบท้อง
สุดยอดแกมวงไป
พากันไปหลักกินบ่เอิญสนี่เลย
กระเพาะหักกระลงกินนมพุงพอแล้วก็ขึ้นคอ
มันคอสิงมาปลากัน
วางแผนแต่ลายมือแล้วว่าจะพากันเอาลงไป
น้องกิ๊กกี้กับน้องแก้มบุ๋ม
ไปโรงเรียนขึ้นมาไหวเธอลอย ยังบริขาตำแหน่งบ่
น้องกิ๊กกี้เขาเฮียนปะได้ลูก
ปหา
น้องกิ๊กกี้ปหาน้องแก้มบุ๋มเด้
อืมดู
ปสอง
ปสองอืม
อืม
<laughs>
ปสองสอนสละยังบ่เป็น
อันเนยไปเห็นเขาจับปางเฮียนไปเฉยๆเนาะ
ปีกายนี่เด้
นั่งบ่จัก
จนบ่ลงจากรถ
นั่งบ่จักจัก
ใส่ลืม
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจะไปส่งน้องกิกิเนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวจะไปส่งเด็กกิกิ
มื้อวันยังวะ
มื้ออื่น
ไปถ่ายวันครูเลย
อืม
เออมาเนี่ย
ของควรวันครูได้แล้วบ่ปีน
ยังบ่ทันได้
ยังบ่ได้ที่ผากมาให้
อืม
ฝากเยอะจะซื้อมาให้
เอาสบู่ก้อนหนึ่งก็พอแล้ว
สบู่ก้อนหนึ่งกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง
ก็หนึ่งหนึ่งจะมุมไปแล้ว
อืมงานบุญไปแล้ว
เป็นและบ่ โอ้ยเป็นแล้วว่าสัพี่น้อง
หาเขียนมันงามๆเด้อ
เป็นหลักเขียนตัวคอต่อแล้วบัด
อืม
เขาควรนะ
อ่านว่าเขียนเหรอ
คอไข่
เขาขายใจละ
ครอบครัวไป
เขาควร แม่จะต้องคอครัวเคียง
อืม
ตัวคอใส่สระอาเป็นยังไง
เป็น อะ
ฮะ
ตุกคอได้
คออะค่ะ
อืมน่ะ น้องกิกกี้ยังเขาอาขาดไม่เป็น สิบ่เป็นได้ของปหา
ตัวคอใส่สระอาดิ
แต่การจะอา
อ่านได้ไปแล้วบ่หนาที่หนึ่ง
ปลา
ก็ศึกษาเป็นตา
หนาที่หนึ่งอ่านได้ไปแล้ว
พี่น้อง
ตาค่ะอะไร
เอาหนากูพา
นี่ได้พี่น้องน้องเก็บบุ๋มนะ
ของปสองบ่
ตัวคอใส่สระอาก็เป็นตานางว่ะ เป็นคาแต่ว่า
เป็นกล้าแต่ว่าคอจะสะอา
บริกาตัวขอไข่ได้ซะนี่
ตัวคอกับสะอาเป็นคาแต่นี่ว่าจะคอสระอาเป็นกาวจ้ะ
สิได้ไปส่งเฮียนอีกแล้วมื้ออื่นพี่น้อง
จะได้ไปเรียนอนุบาลอีกแล้วพี่น้อง
อ่า
บ่ต้องให้แม่น้องแก้มบุ้มไปเรียนอนุบาล
ก็เฮียนนำกัน
อืม
พี่น้อง
มาแหละ
อืม
เฮาสิให้แม่น้องแก้มบุ้มไปเรียนอนุบาลไปกับลูกเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมาก่อนสิบอกเพิ่น
คันดูกับว่าเขาบ่
กับส่วนเอาเสี่ยวพร้อมพี่น้องเสี่ยวเพิ่นคือสาวจ่อยเฮาสิให้เพิ่นไปเข้านำกัน
แม่น
มันอายุสำคัญเนาะ
แล้วพร้อมกัน
เกิดโรงเรียนเขาโรงเรียนพร้อมกันนะพ่อ
เพิ่น เพิ่นเกิดพร้อมกันพร้อม อืมเพราะ
อืม ยังไม่มีจะพี่น้อง
เขาเหียบะ
อืมแล้วเนี่ย
พอมัดได้ พันอย่างขาด
อืม
หมูเห็ด
น้องเห็ดก่อน
เหียบภาษา
เป็นยัง รับไม้ได้หนึ่งตามมาส่งมาตาม
ยืมในบ้านนะ
เห็นบ่ลูก
อีกแล้ว
โอ้หากันเชื่อตัวเองพอแล้ว
ว่าอะไร แม่นั่งอยู่นี่นะไปเขาโรงเรียน
แม่นต้องให้แม่น้องอันแก้มบุ้มไปเขาโรงเรียนกับลูก
อืม
ต้องให้พ่อใหญ่สอนมาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นก่อนที่โทรบอกนางจะสาวให้เตรียมสุดนักเรียน มานับลูกกับนับลูกเด้อ น้องแกบุ้มหอขาวเผื่อแม่เนี่ยได้ลอย
แม่น ไปเรียนนำกัน
มา
เอาพอด้วยก็
เอาพ่อไปเรียนด้วย
ที่สี่คน
ขอก็ตัวก็ไก่ก็ไม่เป็น
นะ
อืม
แล้วกับเขียนเป็นแล้วก็ไปเขียนสื่อๆเพิ่นแล้วให้เพิ่นอ่านไว้
อืม
แม่น
ไม่เป็น
อ่านว่าได้นี่พอเนาะ
ไม่เป็นก็ตีหัว
เพิ่นสิอ่านว่าจะได้บ่
ไม่เป็นก็ตีเลย ขับไปในครูเลย
เป็นไงก็
มื้อแรกแล้วนายครูจะเฮ็ดเนาะ
กิน
บอกอาจารย์เทให้กูมาแล้ว
อาจารย์สอน พ่อใหญ่คืออาจารย์สอนพี่น้อง
สพคือเป็นอาจารย์สอนพี่น้อง
แม่น
สอนสมาชิกสองคน เพราะจะก็คือบ่สอนแม่เขานำสองคน
มา
เพิ่นน่ะเมื่อก่อนน่ะพ่อน่ะ
ก่อน
พ่อใหญ่ว่าซื้อมิกกับซอมามันว่าสิสอน
ถ้าบ่เป็นบายว่าซั่น
เพิ่นญาเราเพิ่นญาเราเพิ่นญาเราตีเพิ่นน่ะโอ๊ยเป็นแล้วเป็นแล้ว
มันบ่ตั้งใจเรียน
โรงเรียนน่ะเป็นลมรถมารถถีบนะตอนเข้าไปแล้วก็ไปเส้น
ตั้งใจเรียนมันก็พอได้
หมากบัวเขา เส้นไอศกรีม แต่ก็ตอนบ่ายแล้วก็มา ตะกี้ทำมาจากโรงเรียนนะตะกี้
อืม
ไปขี่รถถีบไปนำ ไปแล้วก็ได้กินหมากบัวแล้วแม่เพิ่นแม่ฮักเพิ่นน่ะแม่โยเพิ่นน่ะเด้ เส้นแต่หมากบัวมา บางทีฮอดมาฮอดโรงเรียนซ้ำ
อืม
เป็นร่มรถ รถถีบไปห่างๆไปเขาโรงเรียนในที่สว่างเนาะ
ไป
พี่น้องสลาเพิ่นเว้าพื้นตะกี้พี่
ตะกี้
ถีบทอดวางเนี้ยบอล
น้องเอ้ย
มา
แล้วก็ยุดแต่
ตอนเพิ่นไปเข้าโรงเรียนตะกี้
ยุดทอดเถียงแล้วก็มา
ตะกี้คือว่าม่วนเลยเนาะโรงเรียนตะกี้นะ
แม่ ย่างไปจนสิเป็นอันอื่น
ให้น้ำไปเพาะ
เฮาน่ะย่างไปจนฮอดสิสว่างนี่ย่างตะกี้
อืม
ย่างไป
พ่อใหญ่ได้เรียนอยู่ไส
มันดง
แล้วเขาบรรดงยางแห้งยางแล้ว
มันใกล้เนาะเพาะมันดง
ว้าย
FC เพิ่นอยู่ทางประเทศนอกเพิ่นว่า พ่อเจ้านั่นจะคือหมู่ข่อยเรียนอยู่เก่งเกาะว่าซะ โอ้ยเราบ่ดอกว่าเพิ่นเรียนอยู่พี่ว่า
มันต้องมา
มันดงดอกไม้
เพิ่นเป็นคนบ้านนามุงว่ะ
มาไม่ต้นดอกไม้ตะกี้ ดอกไม้แห่งไกลมีแต่ดงเนาะ
แม่น
ยางรัดที่ได้ เลาะละมือโม่งครับมีทางเลย
อืม
อืม
น้ำหน้ามัน
แล้วเท่านั้น
น้องคลิปนี้เขาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใส่กดติดตามช่องน้องคำน้ำสุกให้ได้อพี่น้อง
ช่อง ซันนี่ป่าเด้อพี่น้อง
สบายดีสนีเอ
แบบนี้
พี่น้องเฮาแย่งบ่ลาจักเทื่อเฮาแลล่าเอง
้ยสนี สบายดีพี่น้อง ไปแล้ว